สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน มาแล้วหนิงจินควงคู่พบทนายตั้มจับตาอังคารนี้มีเซอร์ไพรส์จากกรณีแซนวิสาพัฒน์ฟ้องจินจารินธรรมวัฒนะสามีของหนิงปณิตา เรียกค่าเสียหาย 7-8 หลักล่าสุดทนายตั้มได้เดินทางกลับจากต่างประเทศเรียบร้อย พร้อมเผยภาพคู่จินหนิงพร้อมระบุว่า วันนี้คุณหนิงปณิตาและคุณจินเข้ามาที่ Sittra Law Firm เพื่อปรึกษาข้อกฎหมายเกี่ยวกับคดีที่เป็นข่าวดังอยู่ในขณะนี้แล้วนะครับ และในวันอังคารที่จะถึงนี้จะมีการเข้าไปที่สถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความแซนเช่นกัน รายละเอียดต่างๆ จะนำมาลงให้อ่านวันหลัง ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหนิงคุณจินด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ